เชิญเราคริสตชนมาร่วมยินดี เชิญมาสดุดีชุลีวันทา รวมกับชาวสวรรค์และเทพเทวา มาสรรเสริญบูชาพระเจ้า เชิญรวมจิตรวมใจร่วมภาวนา ฟังว่าจะพระคริสต์ชีวิตของเรา เชิญเสด็จพระเจ้าสถิตบรรเทา และนำเอาไปปฏิบัติตาม
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เราฉลองนบุญมาระโก ผู้ที่พ้นพระวรสาร ครั้งหนึ่งเคยติดตามบรรดาอัครสาวกและได้เติบโตในความเชื่อ เราเช่นเดียวกันแต่ละคนติดตามพระเยซูเจ้า มีแบบอย่างผู้นำชีวิตของเราในหลายๆคน ให้เราใช้โอกาสนี้ตรวจสอบชีวิตตัวเราเองนั้น เราได้ประกาศข่าวดี ในรูปแบบต่างๆอย่างไรเพื่อเราจะได้เป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกัน โอกาสนี้ให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาป เพื่อได้ร่วมกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิงห์โลดแด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์โปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้า อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเทิดเกียรตินักบุญมาระโกผู้นิพนธ์พระวรสารให้ประกาศข่าวดีแก่มวลมนุษย์ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอกราบวอนพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายก้าวหน้าในความรอบรู้ เพื่อดำเนินชีวิตตามรอยพระยุคลบาทของพระคริสต์เจ้าอย่างซื่อสัตย์ตลอดไป พระองค์ท่านทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปโตรอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ท่านที่รักทั้งหลาย จงมีความถ่อมตนต่อกันเถิด เพราะพระเจ้าทรงต่อต้านคนเย่อหยิ่งจองหอง แต่ประทานพระหฤทัยสถานแก่ผู้ถ่อมตน ดังนั้น จงถ่อมตนลงอยู่ใต้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อพระองค์จะได้ทรงยกย่องท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันสมควร จงละความกระวนกระวายทั้งมวลของท่านไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงห่วงใยท่าน จงมีสติปัญญาและตื่นตัวอยู่เสมอ เพราะศัตรูของท่านคือมาร กำลังดักวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงโตคำราม เสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ จงต่อสู้มันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ จงรู้ว่าบรรดาพี่น้องผู้มีความเชื่อทั่วโลก ก็ประสบความทุกข์ลำบากเช่นเดียวกัน และเมื่อท่านได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้ว พระเจ้าผู้ประทานพระสถานทุกประการ ผู้ทรงเรียกท่านให้มารับพระสิริรุ่งโรจน์นิรันดร ในพระคริสตเจ้า จะทรงฟื้นฟูท่านให้มั่นคง มีกำลังเข้มแข็ง และจะทรงพยุงท่านไว้ ขอพระอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดนิรันดร อาเมน ข้าพเจ้าเขียนจดหมายสั้นๆฉบับนี้ด้วยความช่วยเหลือของลิสวานัส ซึ่งข้าพเจ้านับถือว่าเป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์ ข้าพเจ้าเตือนสติท่านและยืนยันว่า นี่เป็นพระสถานแท้จริงของพระเจ้า จงยืนหยัดมั่นคงในพระสถานนี้เถิด พระอาณาจักรที่กรุงบาบิโลน ซึ่งพระเจ้าทรงเลือกสรรไว้เช่นเดียวกับที่ได้ทรงเลือกสรรท่าน ขอฝากความคิดถึงท่าน มาระโกบุตรของข้าพเจ้าก็ฝากความคิดถึงท่านด้วย จงทักทายกันด้วยการจุมพิตแสดงความรักขอสันติจงอยู่กับท่านทั้งหลาย ซึ่งลงอยู่ในพระคริสต์เจ้าเถิด พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
ข้าพเจ้าจะขับร้องสรรเสริญความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป ปากข้าพเจ้าจะประกาศความซื่อสัตย์ของพระองค์ทุกยุคทุกสมัย ข้าพเจ้ากล่าวว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ พระองค์ทรงสถาปนาความซื่อสัตย์ของพระองค์ไว้อย่างมั่นคงในสวรรค์
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า สวรรค์สรรเสริญปาฏิหาริย์ของพระองค์ ที่ชุมนุมผู้ศักดิ์สิทธิ์สรรเสริญความซื่อสัตย์ของพระองค์ ผู้ใดในฟากฟ้าจะเปรียบได้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ใดในบรรดาทูตสวรรค์เป็นเหมือนองค์พระผู้เป็นเจ้า
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
ประชากรที่รู้จักเฉลิมฉลองพระองค์ย่อมเป็นสุข ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอดำเนินชีวิตในแสงสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ เขายินดีในพระนามของพระองค์ตลอดวัน เขาภูมิใจในความเที่ยงธรรมของพระองค์
จงขับร้องสรรเสริญองค์พระเจ้า จงถวายพรแด่พระนามของพระองค์ อัลเลลูยา
เชิญยืน
เชิญเรามาร้องเพลงอัลเลลูยา แด่องค์พระเป็นเจ้าอัลเลลูยา พระองค์ทรงเมตตาพระวาจาถึงเราเชิญเราเฝ้าร้องเพลงอัลเลลูยา
เราประกาศเรื่องพระคริสต์เจ้าผู้ทรงถูกตรึงกางเขน พระองค์ทรงเป็นทั้งพระอานุภาพและพระปรีชาญาณของพระเจ้า
เชิญโมทนา ร้องสาธุการ แด่องค์ผู้บานด้วยใจเปรมปรี เชิญขับร้องแส่ซองยินดีแด่ผู้มีด้วยเพลงอัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงปรากฏองค์แก่พวกอัครสาวกสิบเอ็ดคน พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษ ก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซูเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ทุกครั้งที่เราฉลองนบุญมาระโก เราคิดถึงว่าท่านเป็นคนที่ประกาศพลสาร พออยากเชิญชวนเรามองย้อนกลับไป คนที่คอยบอกเราตั้งแต่แรกเริ่มนั้นคือพระบิดา ส่งพระวจนะลงมาคือพระคริสตเจ้า เพื่อให้เรารู้และเรารู้จัก เราได้สัมผัสและมีชีวิตอยู่ใกล้กับพระองค์ แล้วก็ถูกส่งออกไป พระองค์ถูกส่งมาฉันใด แล้วก็ถูกส่งไปฉันนั้น ภาพพลสารเมื่อวานวันอาทิตย์เรายังคงเห็นช่วงแห่งความกลัว ยามที่ไม่มีพระคริสตเจ้า นบุญมาระโกเช่นเดียวกัน ยามที่ไม่มีนบุญเปโตร ผู้เป็นคนมอบความเชื่อให้กับเขา เขาก็อาจจะมีความรู้สึกเคว้งคว้าง แต่มีภาพภาพหนึ่งก็คือบรรดาผู้มีความเชื่อในพระคริสตเจ้าอยู่ห้อมล้อมเขา ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกัน ยามที่เรามีวิกฤต อย่าปลีกวิเวกอยู่คนเดียว แต่จงรวมกันสวดภาวนา เพื่อเราตระหนักว่าฉันคือใคร ฉันถูกส่งมาทำอะไร และส่งไปทำไม นบุญมาระโกได้เห็นภาพวิกฤตนั้น และเห็นตัวเองว่าฉันจำเป็นต้องประกาศความเชื่อที่รับมาต่อไป จึงได้ใช้พระพรที่มีคือการเขียน การแบ่งปัน การเป็นประจักษ์พยาน พี่น้องที่รักและเราล่ะ เราต่างมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป บางคนเป็นครูคำสอน บางคนเป็นพ่อ บางคนเป็นแม่ เราได้ทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ ฉันคือใคร ฉันได้ประกาศข่าวดีต่างๆอย่างไร จงให้เราใช้โอกาสนี้เงียบสักครู่หนึ่ง และคิดข้อตั้งใจของเรา เพื่อเราจะได้สามารถเลียนแบบอย่างพระเยซูเจ้า เลียนแบบอย่างใกล้ชิดเข้ามาอีกหน่อย มุมมาระโก หรือเลียนแบบใกล้ชิดเข้ามาอีก บรรดาพ่อแม่ทุนหัวของเรา คนอยู่คอยเคียงข้างเรานั้น ในการที่ยืนหยัดความเชื่อของเราอย่างไร เพื่อเราได้ส่งต่อความเชื่อได้อย่างเป็นรูปธรรม ถ้ายังคิดไม่ออก จงคิดถึงสิมหมาสนิท ที่แปะบิปังและเหล้าองุ่น ก็คือการให้โอกาสให้อภัย เพราะฉะนั้นขอให้วาจาในวันนี้กระตุ้นใจเราอีกครั้งหนึ่ง ในการตระหนักถึงหน้าที่ของเราในการที่จะออกไปประกาศข่าวดี คืนดีซึ่งกันและกัน แบ่งปันในสิ่งที่เรามีมอบพระสถานที่พระเจ้ามอบให้เรานั้น ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สร้างอาณาจักรของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
พระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้อาเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าวันนี้ข้าพเจ้ามาถวายสักการะบูชาสรรเสริญเทิดเกียรตินักบุญมาระโก ขอกราบวอนพระกรุณาโปรดให้พระศาสนาจักรมั่นคงในการประกาศพระวรสารตลอดไปด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบคุณพระองค์ตลอดกาล เพราะพระทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าหายได้รอดพ้น เดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าพระองค์ทรงแต่งตั้งบรรดาอัครสาวกเป็นรากฐานให้พระศาสนจักรตั้งมั่น เป็นเครื่องหมายแสดงความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในโลกนี้จะได้สอนมนุษย์ให้รู้จักความจริงอาจเป็นหนทางนำไปสู่สวรรค์ ดังนั้นข้าพเจ้าหาร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกร และบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาประทานให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านสืบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอบันดาลชีวิตกับธุรกิจตามความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส พระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า นักบุญโยเซฟพระสดาของพระนาง บรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมภานุภาพพระองค์ทรงพระสิงโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าทรงสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่น มีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือผู้ลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
พระคริสตเจ้าตรัสว่าเราจะอยู่กับท่านตลอดไปตราบจนสิ้นพิภพ ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสัมพันธุภาพขอโปรดให้ศีลมหาสนิทที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับณพระธรรมบูชานี้บันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มีความกล้าหาญมั่นคงในความเชื่อแห่งพระวรสารที่นบุญมาระโกได้ประกาศสอนไว้ด้วยเถิด ทางนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ พระบิดา และพระบุตรและพระจิตธรรมพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้า
บทเพลงหน้าสองร้อยห้าสิบสาม จงไปเป่าประกาศพระนามของพระเป็นเจ้า แก่ชนทุกหมู่เผ่าให้เข้ามาหาพระองค์ พระจิตเจ้าทรงดลใจ ทรงข้าไปทั่วแดนดิน นำสันติสุขให้ทุกถิ่นความยินดีให้ปวงประชา ทรงส่งข้าออกไป พร้อมกับให้คำสัญญา ว่าจะอยู่คู่ตัวข้าตราบชั่วฟ้าดิน